เหตุแผ่นดินไหวเองนะคะที่มีจุดศูนย์กลางอยู่ที่เมียนมาที่ส่งผลกระทบมาจนถึงบ้านเรา แม้ว่าบ้านเราเนี่ยจะได้รับความเดือดร้อนและทุกหน่วยงานระดมกำลังเข้าช่วย แต่ว่าทางนี้ทางนั้นค่ะเพื่อนบ้านก็คือเมียนมาเนี่ยก็ได้รับความเดือดร้อนต้องบอกว่าสูญเสียมากกว่าเราอีกนะคะ ทางกองทัพไทยเนี่ยเขาก็ได้ส่งกำลังพล ซึ่งวันนี้ค่ะส่งเป็นผลัดที่สี่แล้วนะคะ ไปปฏิบัติภารกิจช่วยเหลือเหตุแผ่นดินไหวในเมียนมา สะท้อนบทบาทผู้นำด้านมนุษยธรรมในภูมิภาคค่ะ พลเอกไพบูลย์วรวรรณปรีชารองเสนาธิการทหารเป็นประธานในการผลัดเปลี่ยนกำลังชุดช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมเหตุแผ่นดินไหวในเมียนมาภายใต้ยุทธการมันดาเล แปดสิบสอง ผลัดที่ สาม และ สี่ เพื่อช่วยเหลือชาวเมียนมาที่ได้รับผลกระทบจากเหตุแผ่นดินไหวในพื้นที่เมืองมันดาเลและเพื่อเสริมสร้างความพร้อมของเจ้าหน้าที่ในการปฏิบัติภารกิจอย่างต่อเนื่องตลอดจนประสานการปฏิบัติขั้นสุดท้ายในการส่งมอบยุทโธปกรณ์พร้อมนำสิ่งของบริจาคอุปกรณ์และเครื่องมือที่จำเป็นเข้าสู่พื้นที่เพื่อความต่อเนื่องในการปฏิบัติภารกิจ สำหรับชุดปฏิบัติการเฉพาะกิจผลัดที่ สี่ นี้นะคะในส่วนของกองทัพไทยจำนวน ยี่สิบสี่ นายแบ่งออกเป็นส่วนกองบังคับการควบคุม ห้า นายส่วนประสานงาน สี่ นายทีมสื่อสารและประชาสัมพันธ์ สาม นายหน่วยรักษาความปลอดภัย หก นายแล้วก็รวมกับจำนวนกำลังพลผลัดที่ สาม ที่ไปก่อนหน้านี้เนี่ยเขาก็จะอยู่ปฏิบัติหน้าที่ต่อเนื่องอีกยี่สิบหก นายโดยครั้งนี้ค่ะเดินทางพร้อมด้วยทีมแพทย์จากกระทรวงสาธารณสุขด้วย สามสิบ คน และยังคงกระจายชุดทีมแพทย์เข้าช่วยรักษาพยาบาลชาวเมียนมาและทีมช่างจากหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาเข้าซ่อมแซมอาคารสาธารณประโยชน์รวมถึงโรงเรียนเพื่อฟื้นฟูพื้นที่โดยจัดทีมล่ามจากกองบัญชาการกองทัพไทยเข้าประสานงานกับเจ้าหน้าที่และประชาชนชาวเมียนมาอย่างใกล้ชิดโดยภารกิจนี้นะคะสะท้อนถึงบทบาทด้านมนุษยธรรมและการส่งเสริมความสัมพันธ์อันดีระหว่างประเทศเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนจากภัยพิบัติในทุกมิติค่ะ